และในช่วงนี้นะคะเราจะเข้าสู่ช่วงการประกาศผลนะคะสำหรับสาวงามที่จะผ่านเข้ารอบ หก คนสุดท้ายค่ะ ตื่นเต้นเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เอาละค่ะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะดิฉันขอประกาศเลยสำหรับผู้ที่เข้ารอบ หก คนสุดท้ายท่านแรก ขอแสดงความยินดีกับ M U T K K ศูนย์สี่ ค่ะ เบส อังชนาพร โมนายกุลค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และตามมาติดๆครับ ขอแสดงความยินดีกับ M U T K K หนึ่งห้าจ๊ะจ๋าอุบลวรรณ จันปัญญา
ท่านต่อไปเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ M U T K K กองเชียร์ว่ายังไงคะ ศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดค่ะ นุ่น สุวัจนี ศรีพละธรรม
Still, com- still in this competition, ladies and gentlemen. Filling up next with M U T K K. M U T K K หนึ่งสี่กวางตุ้งอภิญญากันสา
เรายังเหลือนะคะสำหรับสองที่ยืนสุดท้าย ท่านต่อไป ได้แก่ M U T K K ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ฟิล์มชาริสา ทรัพย์แสงเพิ่มค่ะ
และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และอีกหนึ่งสาวงามที่ได้ผ่านเข้ารอบ สุดท้ายแล้วนะฮะ ที่จะเป็น top six finalist. One place left goes to M U T K K. หนึ่งสองเบนซ์ อริสา ชยปาลกุล Ladies and gentlemen, this is your top six finalist.
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามที่ไม่ได้ผ่านเข้า รอบด้วยนะคะ พวกเธอทำได้ดีมากๆ ให้กำลังใจพวกเธอด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อีกสักครั้งครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ หก คนสุดท้ายบนเวที Miss Universe Thailand ขอนแก่น ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ Presented by Just Follow the Gold ครับ
ใช่ค่ะ เข้มข้นขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าสำหรับ หก คนสุดท้ายในช่วงนี้นะคะ พวกเธอจะได้แสดงทัศนคติอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเวลาที่เราให้สำหรับพวกเธอในรอบนี้ speed สี่สิบห้า วินาทีค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะ เราจะเริ่มจับเวลาหลังจากที่ดิฉันพูดคำว่า เริ่มนะคะ และช่วงนี้นะคะ สาวงามที่ไม่ได้ speech จะมีหูฟังนะคะ และแน่นอนค่ะว่าคำถามนะคะ จะเป็นคำถามเดียวกันนั่นเองค่ะ
Alright, ladies and gentlemen, it is now time for being to brain. So each of you will be given forty-five seconds to answer the question. Alright, if you're ready, here we go.
และแน่นอนนะคะสำหรับเวลาค่ะ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ ถ้าครบแล้วไมค์จะถูกปิดทันทีนะคะ ขอให้สาวงามทั้ง หก ท่านโชคดีค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะสำหรับหมายเลขแรกเลยค่ะ
MUTKK ศูนย์สี่ เชิญครับ เป็นครับคำถามจะถูกอ่านสองรอบ ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับ
คำถามนะคะ ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายค่ะ ที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรกับ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ทวนคำถามนะครับ ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายครับ ที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืน ถ้าพร้อมแล้ว สี่สิบห้า วิเป็นของคุณครับ
ค่ะสำหรับเรื่อง Zero Carbon นะคะ เป็นเรื่องที่ประชาชนส่วนใหญ่สมควรที่จะเข้าใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดขอนแก่นหรือว่าทั้งโลกค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่ร่วมกับ Zero Carbon ได้ค่ะ ชีวิตในอนาคตของชาวขอนแก่นหรือว่าทั้งโลกนะคะ จะยั่งยืนมากขึ้นค่ะ Change to the new life, change to the new city, to be the best Khon Kaen of the city is the best. Thank you.
ขอบคุณมากครับ และนี่คือทัศนคติของเธอครับ
ต่อไปนะคะขอเชิญ MUT เค เค ศูนย์เจ็ด ค่ะ นุ่นสุวัจนีศรีพลธรรมค่ะ
นนท์ครับคำถามจะถูกอ่านสองรอบนะฮะฟังให้ดีครับณปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใดและคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนครับ
ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณพูดให้ประชาชนทุกคนเข้าใจได้ถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะด้วยความที่นุ่นเป็นบุคลากรทางการแพทย์ อยากให้ทุกคนมีความสนใจในปัญหาของก๊าซเรือนกระจก ที่ไม่ใช่ปัญหาแค่ระดับภูมิภาคจังหวัดหรือประเทศ แต่เป็นวาระระดับโลก ทุกคนต้องให้ความใส่ใจ นุ่นจะประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และมีการลงชุมชน และจะเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนเล็งเห็นถึงปัญหาสุขภาพนี้ อันดับแรกให้ทุกคนกลับมาใช้รถยนต์ส่วนตัวให้น้อยลง และกลับมาใช้รถใสขอนแก่นเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับนุ่น MUT เค เค ศูนย์เจ็ด
ต่อไปนะคะเชิญ MUT เค เค ศูนย์แปด ค่ะ ฟิล์ม ชาลิสาทรัพย์แสงเพิ่มค่ะ
MUT เค เค ศูนย์แปด ครับ ฟิล์มครับคำถามจะถูกอ่านสองรอบนะครับ
ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแส zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้กับประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ฟิล์มครับทวนคำถามนะฮะณปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนถ้าฟิล์มพร้อมแล้ว สี่สิบห้า วิ เริ่มครับ
ฟิล์มคิดว่า zero carbon คือการลดคาร์บอน เพื่อให้โลกและธุรกิจขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าคาร์บอนถูกปล่อยออกจากโรงงานเป็นส่วนใหญ่ และรัฐบาลค่ะได้มีมาตรการแก้ไขในเรื่องนี้ให้เร่งด่วนที่สุด ในฐานะที่ฟิล์มเป็น มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ขอนแก่น ฟิล์มอยากให้ชาวขอนแก่นค่ะทุกคนปลูกต้นไม้ค่ะ เพื่อดูดซับคาร์บอนที่ปล่อยออกมา ฟิล์มคิดว่าถ้าขอนแก่นทำโมเดลนี้สำเร็จ ฟิล์มคิดว่าภายในข้างหน้า จะได้มีโอกาสขยายสู่ระดับประเทศ ทำให้ประเทศไทยเป็นสีเขียว Set Zero Carbon ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และนี่คือคำตอบของเธอฟิล์ม
หมายเลขต่อไปนะคะเป็น MUT เค เค หนึ่งสอง ค่ะ เชิญน้องเบนซ์นะคะ อริสา ชยปาลกุลค่ะ
เป็นครับคำถามจะถูกอ่านสองรอบนะฮะฟังคำถามให้ดีครับและรอบแรกณปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใดและคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนครับ
อีกหนึ่งครั้งนะคะ ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายค่ะที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ค่ะ zero carbon นะคะ หมายถึงการที่เราพยายามที่จะลดหรือหยุดการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซออกซิเจนหรือก๊าซเรือนกระจกชนิดอื่น ๆ เพื่อให้สภาพแวดล้อมของเรามีความน่าอยู่มากขึ้น และในปัจจุบันในจังหวัดขอนแก่นของเรานะคะ ก็ได้มีโครงการคนขอนแก่นหัวใจไร้มลพิษ ซึ่งนี่ไม่เพียงแต่เป็นสภาพแวดล้อม ไม่เป็นเพียงโครงการที่ทำให้สภาพแวดล้อมของเราน่าอยู่มากขึ้นเพียงเท่านั้น แต่เป็นเป็นการมองถึงการที่ชาวคนขอนแก่นต้องการที่จะพัฒนา โดยการรักษาทรัพยากรอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่เบนอยากจะบอกในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ขอบคุณมากครับ MUT เค เค หนึ่งสอง เบน
ต่อไปนะคะขอเชิญ MUT เค เค หนึ่งสี่ ค่ะ กวางตุ้งอภิญญากันสาค่ะ
กวางตุ้งครับฟังให้ดีนะคำถามจะถูกอ่านทั้งหมดสองรอบนะครับ
ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืน
อีกครั้งนะครับ ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนครับ
กวางตุ้งจะบอกกระแสในรูปแบบ ทรี อาร์ เอส อย่างยั่งยืนโดยหน่วยโดยโดยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมมือกันในการ present ของกวางตุ้งในค่ำคืนนี้ค่ะ ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ สาเหตุหลักๆเลย เกิดขึ้นจากการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก Start from yourself ค่ะ เริ่มต้นจากตัวของเราค่ะ ในการช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกค่ะ จังหวัดขอนแก่นเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของ ในเรื่องของกระแส เรื่องสิ่งแวดล้อมจึงได้เกิดความคิด ความคิด ทรี อาร์ เอส Reduce Reuse and Recycle ตัวอย่างนะคะ แบรนด์ Canary ค่ะ ที่ได้นำเอา เอา ป้ายไวนิลค่ะ มาตัดเย็บเป็นกระดาษเอาเป็น
ขอบคุณมากครับ เอ็ม ยู ที เค เค หนึ่งสี่กวางตุ้ง
ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ขอเชิญ MUT เค เค หนึ่งห้า ค่ะ จ๊ะจ๋าอุบลวรรณจันปัญญาค่ะ จ๊ะจ๋าคะ จะมีคำถามนะคะ จะอ่านให้ฟังสองรอบนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้ประชาชนทุกคนเข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสนี้ในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนค่ะ
อีกครั้งนะครับ ณ ปัจจุบันขอนแก่นถูกจัดให้เป็นจังหวัดที่มีกระแสด้าน zero carbon แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายครับที่ยังไม่เข้าใจกับกระแสนี้ หากคุณสามารถพูดให้กับประชาชนทุกคนได้เข้าใจถึงคำว่า zero carbon คุณจะบอกถึงกระแสในรูปแบบใด และคุณจะทำอย่างไรให้ zero carbon อยู่คู่กับชาวขอนแก่นได้อย่างยั่งยืนจ๊ะจ๋าถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะจ๊ะจ๋าก็จะบอกเล่าในรูปแบบของ TikTok ค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ แล้วก็จะบอกถึง อ่ะปรากฏการณ์เรือนกระจกหรือสิ่งที่ทำให้ ชั้นบรรยากาศของเรานะคะ ร้อนขึ้น ซึ่งมันหนึ่งในนั้นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เราจ๋าก็อยากจะขอความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงอุตสาหกรรมนะคะ ช่วยกันลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เพื่อที่จะให้ลูกหลานเรามีบรรยากาศดีๆ ได้ใช้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะ ที่จะทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจใน zero carbon ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับจ้าจ๋า M U T K K สิบห้า Alright, ladies and gentlemen, and this is your top six finalist.